ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัย
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตร จัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ Kick Off การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดเพชรบุรี เพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ส่งเสริมให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพ ผู้พิการ รวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนที่ใช้รถเข็นสามารถเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีได้ โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัย เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design ตามแนวทางขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ วันนี้คณะมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์เราก็เดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวยุค New Normal เห็นไหมวันนี้พวกเราก็ตั้งใจกันมาเที่ยวเห็นไหมดูแต่ละคนนี่มีใบหน้า ยิ้มแย้มมีความสุข อย่างวัดข่อยนี่โอ้โหเราเห็นนะความสวยงามตระการตาของพุทธศิลป์โดยเฉพาะศิลปะปูนปั้นของสกุลช่างเมืองเพชรนะพระอาจารย์หนุ่มฮะ
คือเป็นลักษณะรูปแบบของวิหาร มีชื่อว่าพระธาตุฉิมพีเศรษฐีนวโกฏนะเป็นลักษณะของวิหารซึ่งได้รูปแบบมาจากผ้ายันวัดท่าชัยสิริ อย่างผ้ายันด้านหน้าที่ท่านเห็นเมื่อกี้เป็นผ้ายันโภคทรัพย์หัวใจเศรษฐีอุอากาสะ
เราก็มานาจารึกเอาไว้เป็นศิลปะพุทธศิลป์อักขระเลขยันต์ในพระ
ธาตุฉิมพี
พระวิหารฉิมพลีแห่งนี้
ใช่
แล้วก็อยากจะฝากท่านพระอาจารย์หนุ่มครับเรื่องของอารยสถาปัตย์นี่วันนี้เตรียมคู่มือมามอบให้ด้วยนี่มา Friendly Design Guidebook คู่มือการปรับปรุงสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรืออารยสถาปัตย์ครับพระอาจารย์หนุ่มครับตั้งแต่ทางลาดห้องน้ำห้องสุขาที่จอดรถสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นโดยเฉพาะผู้สูงอายุครอบครัวที่มีเด็กเล็กแล้วก็นี่ฮะก็อย่าฝากพระอาจารย์หนุ่มด้วยนะครับอาจารย์ครับได้ช่วยทำให้วัดข่อยมีการเข้าถึงได้ของคนทั้งมวลในอนาคตข้างหน้าอย่างนี้ไปครับอาจารย์ครับ
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ต้อนรับคณะมนุษย์ล้อที่มาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เรามาวัดข่อยก็มีความพร้อมในการรองรับนะคะ มีทางลาดค่ะ พื้นนี่เรียบนะคะ สะดวกค่ะ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะ ที่ทางทีมของพี่อ๋อยจะได้มาช่วยกันพัฒนาปรับปรุงให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ นับจากนี้นะคะ ทางอพท.ก็จะต้องขับเคลื่อนต่อในการที่จะทำให้ทุกแหล่งนะคะ ที่มีศักยภาพได้พัฒนาปรับปรุง นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็เพิ่มจำนวนแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวทุกคนทุกสภาพร่างกายทุกวัยนะคะ ได้เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้สัมผัสวัฒนธรรมธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ
เมืองเพชรดี มีอารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สาธุ
จากวัดข่อยคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ก็ไปพักทานอาหารกลางวันและแวะซื้อของฝากกันที่บ้านขนมนันทวัน ริมถนนสายหลักเมืองเพชรบุรี อีกหนึ่งสถานที่ดีมีอารยสถาปัตย์รองรับการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All ได้เป็นอย่างดีครับ
บ้านขนมนันทวันเป็นร้านขายของฝากนะฮะในจังหวัดเพชรบุรีอยู่ในตัวเมือง ก็เราก็เปิดบริการมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วฮะตั้งแต่ต้นเลยเราก็คำนึงถึงเรื่องนี้มาตลอดให้มี slope ทางขึ้น แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็น หรือว่าผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ แล้วก็มีห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมสำหรับเด็กก็ทำเอาไว้ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็จุดหนึ่งคือสำหรับผู้สูงอายุบางท่านไม่ได้มีรถเข็นมาด้วย เรามีรถเข็นให้ยืมอยู่สองคัน เผื่อว่าบางทีท่านนั่งรถมานานๆก็ขาขยับไม่ออกมายืมรถเข็นนะฮะแล้วก็เอาไปใช้บริการได้
เนี่ยบ้านนันทวันเนี่ยมองโดยรอบๆนะมีทางลาดมีที่จอดรถคนพิการวีลแชร์เนี่ยขึ้นเมื่อกี้ขึ้นไปช็อปกันมากระจายเลยค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
บ้านบ้านทวัน ตอนนี้เขาก็ทำทำได้ดีมากครับ มีทางลาดชันอะไรเดี๋ยวผมก็ไปสำรวจกับเขาก็สามารถที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็อย่างพวกเราเนี่ยในอนาคตก็คงจะอ่าได้ได้ได้มีความสุขที่มาได้มาท่องเที่ยวทั่วทั่วไทยอย่างนี้ครับ
เมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม